คือตอนนี้เราดำเนินคดีแล้วนะ
เข้ามาทำงานโดย อ่า
นะเราดำเนินคดีแล้วแต่ว่าเราตัวนี้อยู่ในความดูแลความตอนนี้อยู่ในการควบคุมแล้ว
ครับอ๋อจะผลักดันออกนอกประเทศใช่ไหมครับ
คือก่อนจะผลักดันเนี่ยเราต้องให้ได้ความจริงก่อน
อืม
นะว่าเขาผิดในเรื่อง บุกรุกหรือไม่นะ
อืมครับ
ถ้าเขาถ้าไม่ผิดกฎหมายไทยอย่างอื่นเราปรับแล้วก็ผลักดันออกนอกประเทศ นะ
อืมครับ
แต่ว่าถ้าผิดกฎหมายไทยอันอื่นนะจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายไทย
ครับ
นะแล้วก็ต้องรับโทษตามกฎหมายไทยนะถึงจะผลักดันได้
อืม
นะครับ ส่วนจะให้ประกันหรือควบคุมตัวอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
นะครับนี่กระบวนการจะเป็นอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะเอาไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สภ.นากลางไหมครับ
อ๋อไม่เดี๋ยวจะเอาพระสูตรมาแจ้งนี่เลย
อืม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 
อ๋อ ครับ
จะเอาพระสูตรมาแจ้งนี่เลยนะครับ
เอาไม่ไปนากลางแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ไม่เป็นรายการเดี๋ยวจะเอาไปแจ้งนี่เลยนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าการแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยสามารถแจ้งที่นี่ก็ได้นะ
ครับ
อืมอืม
ไม่เป็นไร
อ๋อ
อืมอืม
นะเราจะแจ้งนี้เพราะว่าเราจะใช้ที่นี่เนี่ยในการสอบสวนนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
อ๋อครับ
เราพบตัวเจ้าหน้าที่ที่มีการ
มีการที่บอกว่าอนุญาตใช่ไหมครับ
อืม
ตัวไม่เจอแต่เดี๋ยวจะเจอละนะเพราะเรารู้ชื่อแล้ว
ค่ะ
นะครับเรารู้ชื่อแล้วเมื่อช่วงเช้าเนี่ยเรายังไม่ทราบชื่อแต่ตอนนี้เรารู้ชื่อรู้ตัวละกำลังเชิญตัวมา
อ๋อค่ะ อืม ค่ะเพราะว่ามีตัวตนจริง
นะ มีตัวจริงเดี๋ยวจะมาสอบนะก็ วันนี้ยังไงก็ต้องให้จบวันนี้นะต้องให้จบวันนี้นะครับเพราะเรื่องนี้ประชาชนกำลังสงสัยนะครับนะผมท่านผบ.ตร.ก็เน้นย้ำว่าให้ทำอย่างรวดเร็วและรอบคอบนะครับนะแล้วก็ชัดเจนนะ
อืม ค่ะอย่างเบื้องต้นลักษณะพื้นที่เรายังตรงจุดนั้นยังเป็นพื้นที่ สำหรับการสืบสวนสอบสวนเนี่ยยังปิดอยู่
เป็นพื้นที่อยู่ที่ยังปิดกั้นอยู่นะที่ยังกั้นอยู่แต่ว่า ความจริงแล้วในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับคือเมื่อเราปิดกั้นแล้วเนี่ยนะครับนะ แน่นอนนะครับหลักการคือ มาตรการคือจะต้องจัดกำลังดูแลด้วยนะแต่เนื่องจากขณะนี้เนี่ย เรามีหลายภารกิจนะครับนะทั้งเรื่องสอบปากคำญาติบ้างอะไรบ้างนะครับกำลังตำรวจเราเนี่ย เราไม่เพียงพอนะครับนะเพราะฉะนั้นแต่ว่าการปิดกั้นต่างๆเนี่ยจะต้องเป็นที่ทราบแน่นอนแล้วว่าสถานที่เกิดเหตุนั้นห้ามเข้า
อืม
แต่เขาก็บอกว่าไอ้ตอนที่เขาเข้าไปเนี่ยมันไม่มีการปิดกั้นนะครับนะถ้าเขาก็บอกว่า
อืม
เขาเป็นนักข่าวเนี่ยนะครับนะถ้าปิดกั้นเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าไปนะครับแต่เขาบอกว่าเขาเห็นว่าประชาชนเนี่ยหลายส่วนเข้าไปนะครับแล้วก็มีเจ้าที่อยู่ข้างในนะก็เวลานั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องเอาคนอยู่ข้างในมาสอบนิดหนึ่งว่าในห่วงนั้นเนี่ยเวลานั้นเนี่ย
อืม
ไม่ปิดกั้นจริงหรือไม่ นะครับถ้าไม่ปิดกั้นเนี่ยแล้วเขาเข้าไปเนี่ยอันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นการบุกรุกนะครับนะ
อืม
นะครับอันนี้ต้องทำอย่างชัดเจน
มันมีใช่ค่ะมันมีช่วงเวลาที่ตั้งแต่มีการเปิดได้เตรียมสถานที่แล้วก็
อืม อืมอืม
ให้เข้าไปเรื่องของการวางพวงมาลาในช่วงนั้นและหลังจากนั้นก็ยังคงเปิดจนถึงช่วงเวลาเกือบ 11:30 น
อืมอืม ใช่ไหมฮะนั่นแหละเดี๋ยวต้องเอามาสอบทั้งหมดนะครับ
อือฮึ
คือวันนี้เราจะให้ความเป็นธรรมทุกส่วนนะครับนะเมื่อกี้ก็คุยแล้วว่าเขาทาง
อืม
CNN ของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็ เตรียมที่จะ แถลงการเพื่อจะขอโทษ นะครับนะแต่ว่าในส่วนของผมเองเนี่ยที่เป็นผู้รับผิดชอบการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเราต้องเอาความจริงออกมาให้ปรากฏนะครับ
อืม
นะว่าความจริงคืออะไรนะครับโดยที่เอาความจริงออกมาอย่างถ่องแท้และเป็นธรรม
ค่ะเพราะว่าช่วงเวลานั้นที่ประตูเปิดและให้เขาไปทำพิธีต่างๆก็เหมือนเป็นการ
นะครับ
เปิดอนุโลมชั่วคราวหรือเปล่าคะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ใช่ก็ พอประตูเปิดเนี่ย ทุกคนก็เข้าไปใช่ไหมครับก็จะมีชาวบ้านด้วยมีเจ้าที่มีอสมอะไรต่างๆนะตัวเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเห็นชาวบ้านเข้าไปเขาก็เลยเข้าไปบ้าง
อืม
นะแล้วก็เขาไม่มีอะไรมากั้นเขา นะแต่พอเขาเข้าไปเนี่ยเขาก็ถาม เจ้าที่ที่ใส่เสื้อกั๊กว่าเอ๊ะ
ข้างใน
จะเข้าไปไหนได้ไหม
ค่ะเพราะมันสำคัญอยู่ภายใน
นะเจ้า ทีนี้เจ้าที่ใส่เสื้อกั๊กบอกว่า นั้นเข้ามาได้อะไรนั้นก็ทำมือบอกให้เข้ามานะเขาเลยเข้าไป
อืม อืมอืม
ทีนี้พอเขาเข้าไปเนี่ย ข้างนอกเขาปิดกันหมดแล้วเลยต้องปีนออกมานะครับอันนี้เป็นข้อเท็จจริงณขณะนี้นะครับนะ
อืม อืม ค่ะ